หลายแล้วเรามีรัฐบาลไว้ทำไมครับ ผู้คนบอกว่าก่อนจะไล่เขมร ไล่รัฐบาลกันก่อนเถอะ แล้วอย่าไปไล่แค่รัฐบาลครับไล่สสไล่สวไล่มันออกไปให้หมด ไอ้คนที่มันพูดระบอบประชาธิปไตยรู้ไหมครับว่ามันต้องการอะไรท่านไปเปิดดูตอนสองสี่เก้าสองที่มีรัฐธรรมนูญฉบับสองสี่เก้าสองที่พูดเรื่องระบอบประชาธิปไตยจอมพลปเป็นนายกอยู่ตอนนั้น ท่านไปเปิดดูในประวัติศาสตร์สิครับจอมพลปต้องการอะไร โดยเฉพาะลองไปเปิดดูแม้กระทั่งฝรั่งยังเขียนเลยว่าจอมพลปต้องการอะไร ท่านลองคิดดิครับจอมพลปต้องการอะไร จอมพลปอยากเป็นอะไรครับ เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดโดยเฉพาะไอ้พวกนักวิชาการตามก้นฝรั่งทั้งหลายที่มันนั่งเถียงกับผมว่าระบอบประชาธิปไตยมันจะชั่วได้ยังไง ก็ใช่สิ เหมือนเวลาพูดเรื่องศาสนาศาสนาจะชั่วได้ยังไงพวกมึงที่เป็นศาสนิกต่างหากที่ชั่ว เหมือนกันครับเวลาถ้าคุณมาเถียงกับผมว่าระบอบประชาธิปไตยจะชั่วได้ยังไงผมได้พูดคำว่าระบอบไหมครับ ผมบอกว่าประชาธิปไตย ไอ้พวกมาเถียงกับผมเนี่ยมันพูดคำว่าระบอบเพราะอะไรรู้ไหมครับมันจะเอาทฤษฎีมาข่มมันอยู่บนหอคอยงาช้างมันจะเอาทฤษฎีมาข่ม ผมพูดทางปฏิบัติ ทางปฏิบัติที่คุณเรียกว่าประชาธิปไตยที่คณะราษฎรเรียกว่าแบบอย่างประชาธิปไตยแล้วไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายไอ้พวกนักวิชาการทั้งปวงมันก็ยังพูดกันอยู่ไอ้ประชาธิปไตยนั้นต่างหากครับ ถ้าจะเอาตามมันประชาธิปไตยแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเลือกตั้ง เลือกคนดีก็ได้ดีถูกไหมครับเลือกคนชั่วก็ได้ชั่ว แล้ววันนี้มันเลือกคนดีหรือมันเลือกคนชั่วครับ ถ้ามันเลือกคนชั่วแล้วประชาธิปไตยจะดีหรือจะชั่ว ก็ชั่ว แล้วถ้าประชาธิปไตยที่มันเป็นทางปฏิบัติไม่ใช่ไอ้ทฤษฎีแบบที่มันยกระบอบมันชั่วจะเก็บไว้ทำอะไรครับ ถามพวกมันหน่อย ถามพวกมันหน่อยว่าประชาธิปไตยของพวกมันคือเลือกคนมาใช่ไหม แล้ววันนี้ที่ทุกๆท่านขึ้นมาพูดเนี่ยเรื่องมันไม่ใช่เรื่องชั่วทั้งหลายแหละครับเรื่องเอาคาสิโนมาชั่วไหมครับ เรื่องจะพากันยกแผ่นดินให้เขมรชั่วไหมครับ เรื่องจะแจกเงินกันให้พี่น้องไม่รู้จักทำมาหากินชั่วไหมครับ แล้วรจนาไปอีกไม่รู้จะกี่เรื่องมันชั่วไหมครับ แล้วประชาธิปไตยมันชั่วไหมครับ แล้วเอามันเก็บไว้ทำไม เราก็ปฏิบัติให้ถูกประชาธิปไตยแปลว่าอำนาจอธิปไตยอยู่ในมือพวกเราอยู่ในมือพี่น้องประชาชนทั้งหลาย วันนี้เรามาเริ่มกันให้ถูกต้องครับ มันต้องอยู่ในมือพี่น้องประชาชน และไอ้พวกที่มันบอกว่าผมพูดแบบนี้ผมต้องการให้มีเผด็จการ พี่น้องว่าจริงไหมครับ ไม่จริง ผมต้องการให้มีการปฏิวัติรัฐประหารไหมครับไม่จริง ผมเนี่ยพูดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดบ้านเมืองมันไม่สงบ คุณจะเข้ารักษาความสงบเรียบร้อยคุณก็ทำสิบรรดาพี่น้องทหารทั้งหลายแต่หน้าที่หลักของคุณจริงๆคือปกป้องอธิปไตยของบ้านเมืองเรา ซึ่งวันนี้พี่น้องทหารกำลังทำกันอยู่ พี่น้องประชาชนสนับสนุนและกำลังช่วยกันรัฐบาลทำอะไรครับสสทั้งหลายทำอะไรครับ แล้วสวทำอะไรครับ แล้วประชาธิปไตยมันดีไหมครับ ประชาธิปไตยมันชั่วไหมครับ แล้วทำไมเราไม่ปฏิบัติให้มันถูกต้องล่ะครับ เราก็มาเริ่มตั้งหลักกันประชาชนมาคุยกัน ไอตอนคณะราษฎรพามา บอกว่าเป็นแบบอย่างประชาธิปไตยมันก็ยกเอารัฐธรรมนูญมาแต่ทุกวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ใครยกร่างรัฐธรรมนูญครับ ไอฉบับที่ว่าฉบับประชาชนเนี่ยไอฉบับสองห้าสี่ศูนย์ ใครยกร่างครับ ก็ไปพากันเลือกกันระดับจังหวัดมาและไอ้เลือกระดับจังหวัดได้มาจังหวัดละสิบคนและไอ้ใครเป็นคนเลือกหนึ่งคนจากสิบคนนั้นครับ สภาเลือก และนักวิชาการทั้งหลายที่เข้ามาใครเลือกครับสภาเลือกตกลงพวกเราร่างรัฐธรรมนูญเองเหรอครับ มันก็ต้องมาเริ่มจากพวกเราเริ่มช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญกันเอง ทำความเป็นประชาธิปไตยแบบพวกประชาชนเราสิครับ มันถึงจะถือได้ว่าเป็นประชาธิปไตยถ้าจะเรียกแบบนั้น แล้วต้องมาคุยกันครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคืออะไรไอ้ที่ว่าประชาธิปไตยถ้าจะให้มันมีประชาธิปไตย แต่ถ้าถามผมแต่ดั้งแต่เดิมผมเอาตามที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดจะได้ทรงพระราชทาน พระองค์ท่านจะได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้บ้านเมืองเรามีการปกครองระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญครับ พี่น้องอย่าไปฟังตามพวกมันแล้ว อย่าไปลงมติบ้าบอเวลามันบอกไปประชามติคาสิโนกัน ผมถามพี่น้องวันนี้ มีคนอยู่สิบคน คนเก้าคนเป็นโจร เสนอให้ทำคาสิโน คนอีกหนึ่งคนเป็นพระบอกว่าอย่าเลยแล้วมันลงมติกัน ใครจะชนะครับ ไอ้โจรมันก็ชนะสิครับ อย่าไปหลงคารมมันไปทำประชามติเด็ดขาด เรื่องไม่ดีเรื่องเลวเรื่องชั่วทำประชามติไม่ได้ครับ มันต้องล้มมันอย่างเดียว แล้ววันนี้รัฐบาลไม่ได้ทำหน้าที่ จะมีรัฐบาลไว้ทำไมครับ นายกรัฐมนตรีพูดกันแต่เรื่องส่วนตัวอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นพ่อนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็พูดแต่เรื่องส่วนตัว แล้วคนที่อยู่ในรัฐบาลทั้งหมดก็ขาดความสามารถในการที่จะดูแลบ้านเมืองเรา วันนี้ต้องกลายเป็นพี่น้องทหารต้องกลายเป็นพี่น้องประชาชนทั้งหลายแล้วเรามีรัฐบาลไว้ทำไมครับ ผู้คนบอกว่าก่อนจะไล่เขมร ไล่รัฐบาลกันก่อนเถอะ แล้วอย่าไปไล่แค่รัฐบาลครับ ไล่สสไล่สวไล่มันออกไปให้หมด ไล่พวกคนที่อ้างเป็นตัวแทนทั้งหลายออกไปให้หมดแล้วเราประชาชนทำกันเอง พี่น้องทหารมีหน้าที่ช่วยกันรักษาอธิปไตยของบ้านเมืองพวกเราช่วยกันสร้างการปกครองที่มันเหมาะสมถูกต้องสำหรับพวกเรากันครับผมขอพูดสั้นๆแค่นี้ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ